สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง TK Studio ช่องที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยีทางการทหาร ยุทโธปกรณ์และยานพาหนะขนาดใหญ่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพามารีวิวหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกขนานนามว่าเป็นยักษ์ใหญ่แห่งท้องฟ้า เครื่องที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการทางทะเลและการยกขนขนาดหนักของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือ MH ห้าสิบสาม Sea Dragon หลายคนอาจจะรู้จักตระกูลเฮลิคอปเตอร์ CH ห้าสิบสาม มาแล้วแต่ MH ห้าสิบสาม Sea Dragon ถือว่าเป็นรุ่นที่ถูกออกแบบมาสำหรับภารกิจเฉพาะ โดยมีขีดความสามารถในการกวาดทุ่นระเบิดในทะเล และยังคงสามารถทำหน้าที่ลำเลียงกำลังพล อุปกรณ์ทางทหารและยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ได้อย่างยอดเยี่ยม ความโดดเด่นของมันอยู่ที่ขนาดตัวถังขนาดมหึมา ใบพัดหลัก เจ็ด ใบ และเครื่องยนต์เทอร์โบชาฟอร์ที่ทรงพลัง ทำให้ MH ห้าสิบสาม Sea Dragon สามารถยกน้ำหนักได้มากกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปหลายเท่าหากมองในแง่การออกแบบ ภายนอกของมันดูบึกบึนโครงสร้างถูกสร้างขึ้นมาให้ทนต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของทะเล เปิดประตูข้างและท้ายลำได้เพื่อบรรทุกยุทโธปกรณ์หรือรถยนต์ทางทหารเข้าไปข้างในได้อย่างสะดวก ความสามารถในการบรรทุกสูงสุดของ MH ห้าสิบสาม Sea Dragon อยู่ที่ประมาณ สิบหก ตัน และสามารถบรรทุกทหารได้กว่า ห้าสิบ นายในครั้งเดียวจุดนี้เองที่ทำให้มันถูกเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์ขนส่งขนาดยักษ์ สมรรถนะของเครื่องนี้ถือว่าน่าทึ่ง มันมีพิสัยบินมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดราว สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ามากสำหรับเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ ความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศยังทำให้ MH ห้าสิบสาม Sea Dragon สามารถปฏิบัติการได้นานขึ้นโดยไม่ต้องลงจอด นอกจากนี้ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ที่ติดตั้งมา ยังช่วยให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจในเวลากลางคืนและสภาพอากาศที่เลวร้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพภารกิจหลักของ MH ห้าสิบสาม Sea Dragon ที่แตกต่างจากรุ่นพี่คือการกวาดทุ่นระเบิดในทะเลเครื่องมือนี้เป็นสิ่งที่กองทัพเรือให้ความสำคัญอย่างมาก เพราะการเคลียร์เส้นทางในทะเลสำหรับกองเรือหรือเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นเรื่องจำเป็น MH ห้าสิบสาม สามารถลากอุปกรณ์กวาดทุ่นระเบิดด้วยความแม่นยำสูง ปฏิบัติภารกิจที่อันตรายเพื่อเปิดเส้นทางให้กับกองกำลังทางเรือ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในความสามารถที่โดดเด่นที่สุด เมื่อพูดถึงการใช้งานจริง MH ห้าสิบสาม Sea Dragon ถูกใช้ในหลายภารกิจตั้งแต่การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล การขนส่งยุทโธปกรณ์ไปยังพื้นที่ห่างไกล ไปจนถึงการสนับสนุนการรบในตะวันออกกลางและในหลายพื้นที่ทั่วโลก กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาถือว่ามันเป็นหนึ่งในกำลังหลักสำหรับปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับทะเล ในมุมของสมรรถนะเชิงเทคนิคเครื่องยนต์ของ MH ห้าสิบสาม คือ General Electric ที หก สี่ จี อี สี่ หนึ่ง เก้า จำนวน สาม เครื่องยนต์แต่ละเครื่องให้แรงขับมหาศาลทำให้มันสามารถยกน้ำหนักและปฏิบัติการได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่หวั่นต่อสภาพอากาศ แม้ว่าจะมีอายุการใช้งานมายาวนาน แต่การบำรุงรักษาและการอัปเกรดด้านอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ MH ห้าสิบสาม ยังคงทันสมัยและพร้อมใช้งานในปี สองพันยี่สิบ 2025 หากมองไปที่ประเทศไทยแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ MH-53 Sea Dragon แต่กองทัพอากาศไทยเองก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาอากาศยานและเครื่องบินเจ็ตขับไล่สมัยใหม่อย่างต่อเนื่อง ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถือว่าเป็นปีที่น่าสนใจเพราะไทยกำลังประเมินเครื่องบินขับไล่หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น F สิบหก รุ่นอัปเกรด Gripen C D ที่ยังคงใช้งานอยู่ หรือแม้กระทั่งการพิจารณา F สามสิบห้า ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา สมรรถนะของเครื่องบินเจ็ตไทยในปีนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแกร่ง กองทัพอากาศยังคงใช้ Gripen ซึ่งมีความคล่องตัวสูงความเร็วสูงสุดมากกว่า สองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถติดอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะไกลได้ ส่วนฝูงบิน F สิบหก ที่อัปเกรดแล้วก็ยังคงมีขีดความสามารถในการต่อสู้ทางอากาศและโจมตีภาคพื้นดินได้ดี ในแง่ของราคาปัจจุบันเครื่องบินขับไล่หนึ่งลำมีราคาสูงมาก หากไทยจะจัดหา F สามสิบห้า ก็อาจต้องใช้เงินกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลำขณะที่ Gripen หรือ F สิบหก รุ่นใหม่ๆจะมีราคาต่ำกว่านี้แต่ยังคงให้สมรรถนะที่น่าพอใจ งบประมาณและความคุ้มค่าจึงเป็นสิ่งที่กองทัพไทยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เมื่อเปรียบเทียบแล้ว MH-53 Sea Dragon อาจจะไม่ใช่เครื่องที่ไทยใช้งานโดยตรง แต่สิ่งที่เราเห็นได้จากมันคือบทเรียนนะคะองค์การออกแบบเฮลิคอปเตอร์ที่เน้นการบรรทุกขนาดใหญ่และการทำงานในสภาวะที่ยากลำบาก ความน่าเชื่อถือและสมรรถนะคือสิ่งที่ทุกกองทัพมองหา ไม่ว่าจะเป็นทางอากาศหรือทางทะเล ในอนาคต หากประเทศไทยมีความจำเป็นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดใหญ่เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารหรือการบรรเทาภัยพิบัติ เฮลิคอปเตอร์อย่าง MH ห้าสิบสาม Sea Dragon หรือรุ่นใหม่ๆอย่าง CH ห้าสิบสาม เค King Stallion อาจเป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะมันสามารถตอบโจทย์ทั้งการลำเลียงและการปฏิบัติการในสภาวะที่เลวร้ายได้พร้อมกัน MH ห้าสิบสาม Sea Dragon จึงไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังการบรรทุกหนักและความสามารถรอบด้านในสนามรบรวมถึงการช่วยเหลือมนุษยชาติในยามวิกฤต วันนี้เราจึงได้เห็นคุณค่าที่แท้จริงของมันว่าทำไมกองทัพเรือสหรัฐอเมริกายังคงเลือกใช้งานมันมาอย่างยาวนาน และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวเชิงลึกของ MH ห้าสิบสาม Sea Dragon พร้อมทั้งการอัปเดตเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของเครื่องบินเจ็ตในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า หากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง TK Studio ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับโลกของเทคโนโลยีทางทหาร ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า